เวทีปราศัยของพรรคภูมิใจไทยที่สวนลุมตอนนี้โอ้โหเปิดแล้วนะครับแล้วนี่ภาพบรรยากาศล่าสุด
ไทย กระทรวงคมนาคมได้เปลี่ยนรถเมล์
สดๆเลยตอนนี้
หลายต่อหลาย
คนที่กำลังปราศัยก็คือคุณวราวุฒิศิลปอาชา
เป็นรถเมล์ไฟฟ้า ปริมาณพี เอ็ม สองจุดห้าไป
เมื่อสักครู่นี้คุณซาบิดาไทยเศรษฐ์
สิ่งเหล่านี้มันจะค่อยๆพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนกรุงเทพมหานครให้ดีขึ้น
นี่เปิดเวทีตรงนี้เลยนะครับ มองไปเนี่ยก็จะเห็น ดุสิตเซ็นทรัลปาร์ค
มีนโยบายอีกหลายอย่างครับที่ผม
ค่ะ
ที่ทำงานเก่าของคุณสุปจีสุธรรมพันธ์
พูดมาเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำท่วม
ค่ะ
นะครับอีกหน่อยก็จะมีน้ำแล้งเข้ามา
ผู้ช่วยหาเสียงของพรรคภูมิใจไทยโอ้นี่บรรยากาศมุมนี้
สิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาที่คนไทย
ก็มีพี่น้องประชาชนไปนั่งฟังการปราศัยช่วงเย็นๆ
เดี๋ยวอีกสักครู่ จะมีผู้รู้จะมีคนเก่งจะมาบอกเราครับว่า
นะ นี่ครับภาพมุมสูงมุมกว้างฮะ
เราจะมาฝ่าฟันมรสุมลูกนี้ไปด้วยกันอย่างไร
เดี๋ยวจะมีสรุปบรรยากาศแล้วก็ประเด็นมาให้ฟังนะครับ
เมื่อสักครู่ตอนเริ่มแรก เราเปิดเวทีกัน
ตอนนี้คุณวราวุธกำลังพูดเมื่อสักครู่เนี่ยพูดเรื่องโครงการแก้ปัญหาเรื่องน้ำเรื่องอะไรต่อมีอะไร
ด้วยท่าน เดี๋ยวอีกสักครู่เรา เอกนิติ
ก็เป็นการเปิดเวทีปราศัยในกรุงเทพ
ต่อจากนั้นเอกนัท ก็ บิดา สวยไหมครับ
ของพรรคภูมิใจไทยที่เป็นเวทีใหญ่ในครั้งแรก
ท่านเอกนัท
แต่ไม่ใช่เวทีสุดท้ายนะ
ก็ยังหนุ่ม
เดี๋ยวจะมีอีกนะช่วงโค้งสุดท้าย
หน้าตา ดีไหม
นะนี่บรรยากาศวันนี้ฮะ
ดี นั่นแหละเขาถึงให้ผมขึ้นมารายการตรงกลางเอาของแปลกขึ้นมาก่อน
ก็รอช่วงหลังจากนี้ บรรดาดรีมทีม
ผมเนี่ย
คุณสุปจีคุณศรีศักดิ์
เดี๋ยวต่อจากผมเนี่ยก็จะมีสตรีสาวสวยหญิงเก่งอีกคนหนึ่งชื่อ
คุณเอกนิติรวมไปถึงคุณอนุทิน ก็คงจะขึ้นเวทีนี้วันนี้
พี่แต้ม